มันเป็นอีก feel หนึ่งที่ดีมากๆเลยนะ ลองจากกางเต็นท์เลย คือมันธรรมชาติแล้วมันอยู่กับต้นไม้อะเนี่ยเป็นบนต้นไม้จริงๆเลยนะ แล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลย เพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็เป็นน้ำเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและฝีมือคนได้ลงตัวมากๆเลยนะ นี่จะเป็นการเดินทางไกลของปีนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะเดินทางไปสิงคโปร์ แต่สำหรับวันนี้เราอาจจะยังไม่ถึงเพราะว่าเราจะแวะพักครึ่งทางก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ที่พักของเราเป็นยังไง แล้วก็การเดินทางของเราในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ครับมัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับวันนี้แต่กระเป๋าก็แน่นเลย ถ้าใครเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมรบกวนกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับหรือถ้ากดแชร์ด้วยผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับตอนนี้คนที่ดูช่องผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กด subscribe ให้ผมเลยยังไงรบกวนด้วยนะครับขอบคุณครับต้องรีบพูดก่อนเลยครับเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ดูไม่จบคลิปเริ่มออกเดินทางครับตอนนี้เวลาประมาณตีสองยี่สิบสี่นาทีนะครับเป้าหมายแรกของวันนี้คือจังหวัดพัทลุงสำหรับเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดไปในคลิปแล้วก็จะมาใส่ตอนสุดท้ายนะว่าค่าใช้จ่ายวันนี้เท่าไหร่สรุปเป็นวันๆไปเนาะพอหลุดมหาชัยมาได้ครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเติมน้ำมันฮะ
เก้าห้าเต็มถังครับ ครับผม
เติมน้ำมันรอบแรกครับสามร้อยแปดสิบบาทตอนนี้ตีสามยี่สิบละ เราออกมาได้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะก็เกือบเกือบร้อยโลละ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จไปกันต่อดีกว่าสำหรับวันนี้เราจะวิ่งถนนทางหลวงหมายเลขสี่และต่อด้วยถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับไปเปลี่ยนตรงชุมพร ขี่ไปขี่มาครับตอนนี้เวลาตีห้าสิบเอ็ดนะฮะดูที่ชิวหน้าผมฝนเริ่มตกแบบปอแปะปอแปะแล้วนะตอนนี้เลยเพชรบุรีมาหน่อยหนึ่งแล้วจนหกโมงครับไม่รู้ว่าถึงตรงไหนแล้วตอนนี้เราเติมน้ำมันรอบที่สองนะฮะเมื่อกี้ฝนตกปอแปะปอแปะตลอดทางนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ใกล้ๆกับอำเภอทับสแกนะฮะเลยประจวบมานิดนึงเหลืออีกประมาณห้าร้อยกิโลเราจะถึง บรรยากาศตอนเช้าครับจะมืดๆครึ้มๆเมฆฝนหน่อยตอนนี้ก็ยังตกแบบปล่อยๆอยู่นะ ฝนตกอีกแล้วน้ำมันรอบสองโดนไปสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ เออ ในช่วงที่ผมไปเนี่ยครับมันเป็นช่วงพายุเข้าของทางภาคใต้นะฝนมันก็เลยจะตกตลอดทางครับตอนนี้ยังตกไปแหลกตกปอแปะปอแปะเล็กน้อยสุดท้ายครับเริ่มเหนื่อยๆตอนเช้าแล้วเนาะเราก็ต้องแวะทานข้าวก่อนให้มันแบบมีแรงที่จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกลครับหิวก็กินง่วงก็นอนอย่าไปรีบครับยังไงก็ถึงอยู่แล้วรอบนี้พักเป็นชั่วโมงเลย
Okay.
เมื่อไหร่จะถึง <laughs> มัวแวะนอนอยู่ลุยกันต่อ ขี่มอไซค์ไปอีกสักพักหนึ่งครับเริ่มรู้สึกแล้วว่าตอนนี้ชุดมันเริ่มชื้นละเลยตัดสินใจว่าเราจะต้องใส่ชุดกันฝนแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยเปียกแน่นอนอย่างที่ผมเคยรีวิวชุดกันฝนชุดนี้นะผมใช้มาเป็นปีแล้วนะก็ยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมน้ำไม่เข้าเป้าด้วยชุดกันฝนเนี่ยจำเป็นมากๆเลยสำหรับการเดินทางเราต้องมีติดไว้นะถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวชุดกันฝนชุดนี้ที่ผมเคยรีวิวไปลองย้อนกลับไปดูฮะหลักร้อยแต่ใช้ได้ดีมากเลย
ปั๊มเมื่อกี้แวะนอนฮะ อันนี้แวะใส่ชุดกันฝนอีกแล้ว ฝนตกแรงอีกแล้วตายไม่ถึงสักที
ด้วยความตื่นเต้นครับที่เราไม่ได้เดินทางมาเป็นเดือนแล้วนะมันก็เลยทำให้เรานอนไม่หลับเราออกมาตอนประมาณตีสองกว่าๆเนาะตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วมันง่วงฮะเราก็เลยต้องเติมกาแฟรอบที่สองครับครั้งที่แล้วครับที่ผมเดินทางไปมาเลเนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาเลคนเดียวนะรอบนี้เรานัดกับเพื่อนๆไว้ครับก็จะมีเกมถูไถไบเกอร์ครับแล้วก็มีบอล Easy go ฮะแต่ผมไม่อยากจะรีบครับแล้วอยากไปพักแบบชิลๆสักคืนนึงผมก็เลยเดินทางออกมาก่อนสองคนนั้นประมาณสองวันนะเพราะว่าไม่อยากเหนื่อยด้วยแหละเราอยากพักกลางทางแล้วเราบังเอิญจองที่นี่ได้ครับเราก็เลยออกมาก่อนเนาะสิ่งที่ผมต้องการตอนนี้ผมอยากได้เป็นบ้านต้นไม้แบบริมน้ำฟังเสียงน้ำนอนชิลๆคือผมหามาสักพักหนึ่งแล้วที่เนี้ยคือผมเล็งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ทีนี้ผมหาไม่เจอว่าที่นี่คือจังหวัดอะไรเพิ่งมาเจอโชคดีมากๆครับที่จองได้ที่นี่ไม่สามารถ walk in ได้นะบอกเลยในระหว่างทางที่เราจะไปครับเราก็เจอ biker มาเลครับสองคันเราก็ขี่ตามไปสักพักหนึ่งนะนี่เป็นบรรยากาศทางเข้าที่เราจะไปที่พักครับก็มีต้นไม้เยอะแยะคือสดชื่นมากๆเลยตอนนี้รอบนี้เราใช้เวลาประมาณสิบสามชั่วโมงนะขี่ไปพักไปนอนไปนอนไปประมาณสามรอบฮะตอนนี้เราก็จะถึงแล้วบรรยากาศที่นี่คือดีมากๆเลยระหว่างทางในที่สุดเราก็ถึงครับตรงนี้ที่เราจองไว้ก็คือบ้านต้นไม้ร้อยหวันจังหวัดพัทลุงนะครับมาถึงครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการพักผ่อนครับเพราะว่าด้วยความที่เราเดินทางมาสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยแล้วโดนฝนมาตลอดทางคือมันชื้นมันเปียกทั้งตัวเลยตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดและออกมานั่งนอนเปครับอยู่ตรงริมน้ำคือสบายมากๆที่นี่ชิลมากเลยความรู้สึกแรกครับที่มาถึงที่เนี่ยมันเงียบสงบและแบบเป็นธรรมชาติมากๆทริปนี้ครับที่ผมออกมาผมไม่ได้เอาเต็นท์ไม่ได้เอาอะไรมาเลยคือผมกะว่าจะนอนตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นธรรมชาติประมาณนี้ผมก็เลยหาแล้วก็ได้เจอที่นี่ฮะที่นี่จะคิดราคาเป็นรายหัวนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็นมาถึงพี่เขาเห็นเราเหนื่อยๆครับก็เตรียมอาหารไว้รอเลยทำอาหารแล้วก็เอามาวางไว้แต่ตอนนั้นเรายังไม่กินนะเพราะว่ามันยังเหนื่อยอยู่อยากพักผ่อนยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่สำหรับอาหารวันนี้ครับผมบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆเลยผัดผักเหลียงเนี่ยผมไม่เคยกินแล้วก็ยำอะไรสักอย่างเออมันคล้ายๆแบบเมี่ยงคำนะแต่บอกรสชาติไม่ถูกมันจะหอมแบบเครื่องเทศหอมแบบสมุนไพรอันเนี้ยอาหารที่เขาทำให้ก็คือเป็นอาหารตามท้องถิ่นตรงนี้เลยนะวัตถุดิบที่ได้เนี่ยก็หาจากแถวนี้เลยโดยปกติแล้วผมไม่ชอบกินผักมากๆแต่อันเนี้ยผมกินทุกอย่างหมดเลยนะผัดผักเหลียงเนี่ยเด็ดมากเลยผมชอบอยากไปกินอีกสักครั้งหนึ่งนะมันจะออกแบบหวานๆแล้วก็ผักเนี่ยหอมมากเลยสำหรับยำผักกูดเนี่ยมันจะหอมแล้วแบบเปรี้ยวๆหวานๆคือรสชาติดีมากพี่เขาทำอาหารอร่อยมากสำหรับไก่บ้านที่เอามาผัดเนี่ยมันจะเหนียวๆนิดนึงแต่กินแล้วอร่อยเพราะว่ามันจะหนึบๆดีสำหรับใครที่เคยกินไก่บ้านก็จะทราบอยู่แล้วว่ามันอร่อยนะมันไม่ได้เหมือนเรามาเที่ยวมันเหมือนเรามาพักที่บ้านญาติต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอากาศบริสุทธิ์ดีมากๆเลยสำหรับบ้านต้นไม้เนี่ยครับก็จะมีหลายจุดหลายหลังมากๆเลยถ้าเผื่อมาเป็นครอบครัวก็จะได้หลังใหญ่ถ้าเรามาคนเดียวหรือมาคนสองคนก็จะได้หลังเล็กได้แบบตามที่เขาจัดให้คือตรงเนี้ยพี่จูจะเป็นคนคัดกรองแล้วก็ ส่งรูปมาให้เราดูว่าบ้านเนี้ยโอเคไหมหรือว่าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติม มันเป็นความฝันตอนเด็กๆเหมือนกันนะที่แบบเราอยากนอนบ้านต้นไม้ เราอยากสร้างบ้านบนต้นไม้เพราะว่าดูจากหนังฝรั่งดูจากอะไรพวกนี้ด้วยแหละแล้วเราก็มีโอกาสได้มานอนครับเราพยายามเคยลองสร้างนะแต่ตอนเด็กอ่ะมันสร้างไม่ได้เนาะมันเป็นอีก feel หนึ่งที่ดีมากๆเลยนะลองจากกางเต็นท์เลยคือมันธรรมชาติแล้วมันอยู่กับต้นไม้อ่ะคืออย่างหลังเนี้ยคุณสังเกตไหมว่าจะมีต้นไม้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเป็นบนต้นไม้จริงๆเลยนะแล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยเพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็เป็นน้ำเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและฝีมือคนได้ลงตัวมากๆเลยนะแล้วมีโอกาสได้คุยกับพี่จูสักพักหนึ่งครับพี่จูบอกว่าเริ่มต้นทำที่นี่ด้วยตะปูแค่หนึ่งกิโลครับทำด้วยมือของตัวเองเลยไม่ได้จ้างคนงานแล้วก็ไม่ได้กู้แบงก์อย่างที่แกให้สัมภาษณ์หลายๆรายการครับคือผมก็ชอบแนวคิดของแกนะอย่างที่แกบอกครับด้วยทุนทรัพย์ที่แกยังไม่ค่อยมีในตอนนั้นเนาะแกก็จะต้องใช้ฝีมือและความพยายามในการทำเองถ้าเผื่อแกกู้แบงก์มาเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยต่างๆมันก็จะทำให้แกกดดันในการทำมันก็จะเป็นธุรกิจจริงๆแต่แกไม่ได้อยากให้มันเป็นธุรกิจจริงๆนะสิ่งที่แกต้องการคือต้องการให้เป็นสถานที่ที่คนมาพักผ่อนเสพบรรยากาศเสพธรรมชาติไม่ได้ต้องการให้เป็นธุรกิจอะไรขนาดนั้นสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันเป็นธรรมชาติมากๆไม่มีแอร์แกบอกแล้วว่าคืออากาศมันดีอยู่แล้วเราไม่รู้จะเอาแอร์อากาศที่มันไม่บริสุทธิ์อากาศที่มันไม่เป็นตามธรรมชาติมาใส่ทำไมตอนกลางคืนครับอากาศที่นี่จะเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาแกบอกว่าเป็นอย่างนี้ทั้งปีเลยนะสำหรับหัวค่ำครับจะมียุงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มากอะไรแค่สักพักเดียวมันก็หมดแล้วห้องน้ำที่นี่ครับผมได้เป็นห้องน้ำรวมนะเพราะว่าเป็นบ้านหลังเล็กมาคนเดียวเนาะก็โอเคตรงนี้น้ำเป็นน้ำตกที่ต่อจากข้างบนมาเลยพี่จูบอกว่าอย่างที่บอกไว้คือที่เนี้ยจะเป็นความดิบแล้วแบบเป็นธรรมชาติอย่างเดียวเราจะไม่สนใจกับเรื่องที่มันเป็นเทคโนโลยีมากมายครับตรงนี้ต้องการให้คนมาพักผ่อนเสพธรรมชาติมานอนฟังเสียงไม้ฟังเสียงลมฟังเสียงธรรมชาติฟังเสียงลำธารคือมันดีมากเลยนะและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งครับคือพี่จูเขาจะสแกนคนก่อนที่จะมาที่นี่อยู่แล้วเนาะและเขามีกฎคือห้ามเสียงดังที่เนี้ยจะไม่มีการตั้งวงกินเหล้าเฮฮาเปิดเพลงเสียงดังผมชอบมากเพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้คนมาพักผ่อนจริงๆที่นี่เป็นห้องครัวส่วนกลางครับเราสามารถปิ้งย่างอะไรหรือว่าจะทำอาหารเพิ่มเติมก็ได้เลยซื้ออาหารเข้ามาแล้วมาทำก็ได้จานชามหม้อช้อนแก้วกาแฟใช้ได้ทุกอย่างเลยครับใช้เสร็จแล้วก็ล้างเอามาวางตากที่เก่านะคืออาหารเช้าอาหารเย็นเนี่ยถ้าไม่อิ่มบอกพี่จูได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาเติมเพิ่มให้เพราะตรงนี้เขาบอกว่ามีไม่จำกัดเลยครับเราอยากกินแบบยังไงก็ได้แกบอกว่าจะรู้สึก happy มากๆเลยถ้าเผื่อคนมาเติมแล้วแบบเฮ้ยมีความสุข enjoy กับอาหารที่แกทำทุกหลังครับจะมีมุมนั่ง chill เป็นส่วนตัวนะหรือเราจะมานั่งส่วนกลางก็ได้มีมุมให้นั่งเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้บรรยากาศบ้านบรรยากาศกระท่อมที่แบบริมน้ำ feel โคตรดีเลยนะคุณเวลาตอนนอนเนี่ยเสียงน้ำมันทำให้เราแบบหลับแล้วสบายใจมากๆเลยเราหลับลึกมากๆเรานอนเร็วด้วยเรานอนประมาณไม่เกินสี่ทุ่มนะแล้วตื่นมาตอนเช้าแปดโมงคือหลับเต็มอิ่มมากๆที่นี่มาดูบ้านที่เรานอนครับวันนี้เราได้เป็นบ้านไม้ไผ่ก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมครับตรงนี้ก็จะมีระเบียงข้างนอกอีกนิดนึงอยู่ใกล้กับริมน้ำเลยถ้ามีคนจองมาแล้วพี่จูก็จะเอาป้ายมาแขวนไว้ครับว่าแขกจองอันนี้ของเรานะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในบ้านที่เราได้กันวันนี้นะครับพอเปิดประตูมาตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนมีหมอนสองอันแล้วก็มีผ้าห่มสองผืนมีพัดลมให้หนึ่งตัวครับปลั๊กชาร์จไฟชาร์จอะไรพวกนี้พอเราทะลุออกมาครับเราก็จะเจอ น้ำตกเล็กๆอยู่ข้างหลังที่เราสามารถลงไปเล่นน้ำก็ได้ไปนั่งชิลก็ได้มีเปลอยู่กลางน้ำตกด้วยในห้องเรียบร้อยครับไม่มีอะไรมากมายสะอาดแล้วก็จะมีมุ้งครับเอาไว้ให้เรากางเผื่อมียุงเนาะแต่กลางคืนเนี่ยก็ไม่เจอนะเพราะว่ามันหมดไปตั้งแต่ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วพอกางมุ้งออกมาครับมันก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้นะอันนี้ลองฟังบรรยากาศตอนกลางคืนครับเสียงจักจั่นเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรพวกนี้ดีมากเลยนะนี่เป็นเวลาช่วงกลางคืนครับบรรยากาศเงียบและเรียบง่ายมากๆเลย ตอนเช้าครับตื่นมาสิ่งแรกที่เราทำก็คือมานอนแช่น้ำตอนแรกคิดว่าน้ำมันจะหนาวนะแต่น้ำมันอุ่นๆเออสบายดีก็นอนแช่ไปสักพักหนึ่งฟังเสียงลมฟังอะไรชิวๆไปแล้วก็มานั่งดื่มกาแฟครับน้ำตรงนี้ไม่ลึกครับนอนแช่ได้แล้วเปมันพอดีเลยนะมันจะมีร่องหินอยู่ตอนเช้าเนี่ยครับพี่เขาก็จะเอาไฟเอาฟืนมาก่อให้เนาะแล้วเราก็กินกาแฟครับตรงนี้บรรยากาศดีเลยนั่งกินกาแฟชมวิวไปชิวๆ
นี่เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปหาดใหญ่ฮะวันนี้สภาพเหมือนเดิมเลยแต่รถเละกว่าเดิม
วันนี้เราจะเดินทางกันต่อครับเราจะไปหาดใหญ่เพราะว่าเรานัดกับ ถูไถไบเกอร์ แล้วก็ Easy go ไว้ที่ด่านนอกหาดใหญ่นะ ออกมาได้สักพักครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือฉีดโซ่นั่นเองฮะเพราะว่าเราเดินทางมาหลายร้อยกิโลแล้วเนาะจริงๆประมาณสักห้าร้อยกิโลฉีดโซ่ทีหนึ่งเนี่ยกำลังดี ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆครับเราก็ถึงตัวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครับเราจะพาเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลและสิงคโปร์เดี๋ยวไปดูกันว่าเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างใช้อะไรยังไงงบเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับเราจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบด้วยภาพบรรยากาศที่ร้านรุ่นพี่ผมครับครัวพี่หลวงบ้านน้องเดนสาขาสามห้าศูนย์นะครับจังหวัดหาดใหญ่ถ้าใครมาตอนนี้ขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับมี Delivery ทุกแอปเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย